Let's go.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดใหญ่สุวรรณาราม อ่ะแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกัน
ทำไมอ่ะ
ทำบุญมั้ง
ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาเอ่อเรียนรู้วิธีการทำลายรดน้ำค่ะ
ใช่
ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย
เดี๋ยวไปดูกัน
อ่าโอเคครูชื่อ นายธนินทร์ชื่นใจหรือช่างธนินทร์ชื่นใจนะครับ ในเพชรบุรีก็เรียกช่างน้องนะครับ ในเพชรบุรีนี้ก็เป็นครูช่างมา หลายปีนะครับ ก็คือ ทำงานมาเกือบสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ ผลงานที่ ต้องมีการถามว่าผลงานที่ชอบที่สุดที่ไหนมั่งอะไรใช่ไหมจริง ๆ แล้วอาจารย์ก็มีความภูมิใจในผลงานทุกผลงานที่ทำไว้ แต่ผลงานที่เคย ประทับใจที่สุดก็คือเป็นผลงานที่ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ครับครั้งที่ท่านเสด็จมาที่เพชรบุรี ที่ จวนผู้ว่านะครับ ก็ถวายเป็นชิ้นหนึ่งชื่อผลงานว่าอวยเทพอวยพรนะครับ แล้วก็ผลงานที่ถวายพระเทพนะครับ ก็ก็ทำไว้นะครับ อันนี้ครูเนี่ยก็จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับน้องๆทุกคนแล้วก็จริงๆแล้วถามว่างานนะถ้าจะไปดูก็วัดคงคา วัดป้อม วัดทีประเสริฐไปดูบานประตูหน้าต่างโบสถ์นะครับ แต่วัดคงคาเนี่ยอยู่ศาลาการประเรียนข้างบน นะครับในข้างในหอเอ่อ หอสองอะไรต่างๆก็ก็มีนะครับ ไปดูได้แล้วไปถ่ายรูปเป็น เป็นผลงานก็ได้นะครับ
เอออุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
เอ่อการเขียนและรดน้ำเนี่ยครับ อุปกรณ์เนี่ยเกิดจากธรรมชาติทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ก็คือ <coughs> กาวกฐินนะครับกาวกฐินฝักส้มปล่อยนะครับ <coughs> นะครับ แล้วก็หอระดาน หอระดาน หอระดานลักษณะมีลักษณะเป็นเหลืองแต่เป็นหินหอระดาน แล้วก็หรือจะใช้ด้วยสีฝุ่นก็ได้นะครับ เราจะมีการเปลี่ยนแปลงจะปรับเปลี่ยนในตามสถานการณ์ต่างๆ ที่หาง่ายที่สุดนะครับ ไม่มีไม่มากเท่าไหร่ อ่านี่คือกาวกฐินนี่ตอนนี้ กาวกฐินก็คือยางกฐินยางต้นไม้ ที่มันต้นใหญ่แล้วก็มีน้ำกาวเยอะอย่างเงี้ย เรามาละลายเป็นน้ำ เป็นน้ำกาวเพื่อมาผสมให้เป็น ให้เป็นเอ่อโกกในโกกนี้ละแล้วเพื่อเขียนเป็นน้ำยาสำหรับเขียนนะครับ แล้วก็มีที่สำคัญก็คือจะมีกระดาษไข กระดาษไขเนี่ยคือการออกแบบเอาไว้ออกแบบ ออกแบบแล้วก็จะใช้เข็มเนี่ยเจาะเจาะอันหนึ่งแล้วไว้เจาะนะครับเนี่ย ไปเจาะอันนี้นะครับ ก็คืองานลายรดน้ำเนี่ยหนึ่งข้อแรกก็คือการทำพื้น ด้วยสีดำหรือรักนะฮะยางรักตัวนี้ เพื่อเอาไว้เขียนงานเขียนลาย ดีครูทำเอาไว้ให้ดูนะครับแล้วก็ พอเขียนลายปุ๊บเราก็จะปิดทองรดน้ำถึงเรียกว่าลายรดน้ำนะครับ แล้วถามว่างานนะถ้าจะไปดูก็วัดคงคาวัดป้อมวัดทีประเสริฐไปดูบานประตูหน้าต่างโบสถ์นะครับแต่วัดคงคาเนี่ยอยู่ศาลากลางพอดีด้วยนะครับว่าจะทำมันเกิดไงนะครับเดี๋ยวจะ เริ่มสาธิตงานให้ดู ร่างแบบมาแล้ว เออ พอร่างแบบนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเมื่อเราไล่แบบในหน้ากระดาษไขนะครับพอร่างแบบเสร็จปั๊บเราก็จะใช้เข็มเนี่ยฮะปุลงไป ปุลงไปการปุเราก็ต้องหาที่นิ่มแล้วก็เจาะลงไปอย่างนี้นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับเมื่อเมื่อเจาะแล้วเนี่ยเขาเราก็จะมีจะมีรูไปข้างล่างใช่ไหมมันจะทะลุใช่ไหมครับ ทะลุเสร็จปั๊บอีกตอนตอนหนึ่งเราจะใช้ดินสอพองแล้วกันนี้ นะครับ เราก็จะเอาดินสอพองนี่มาใส่ลูกประคบ นะครับใส่ในลูกนี้นะครับดินสอพอง เนี่ยดินสอพองเนี่ยใส่เข้าไปในลูกนี้แต่วิธีการใส่ลูกนี้ลูกประคบเนี่ยดินสอพองนั้นจะต้อง ไม่มีน้ำ ก็คือเราต้องเอาดินสอพองเนี่ยไปคั่วก่อน คั่วไฟอ่อนๆเพื่อให้ดินสอพองเนี่ย ดินสอพองเนี่ยจะจะไม่มีน้ำเลยจะเบามากรอยแห้งแล้วก็มาใส่ลูกประคบ นะครับมันก็จะเหมือนเราเอาไม้พื้นไม้ธรรมดาเนี่ยมาทำเป็นพื้นรักเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้แบบแล้วเห็นไหมแบบก็ได้แล้วพื้นรักก็ได้แล้วอ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเริ่มทำการเรียนรู้เริ่มการสอนแล้วนะ นี่คือหมวดแรกนะครับการทำแรก พอเราทำพื้นเรียบร้อยนี่คือขั้นตอนที่แรกนะครับทำพื้นคิดงานออกแบบเรียบร้อย เราก็จะต้องล้างพื้นก่อนด้วยดินสอพองนะครับ ด้วยดินสอพองนี่แหละนะ ถ้าเราไม่ล้างอุปสรรคการไม่ล้างเนี่ย เราเขียนไปเนี่ยมันจะวูบเขียนไม่ติดนะ น้ำยาเนี่ยผสมอยู่สามอย่างนะครับก็มี ขอระดานกาวกระถินน้ำฝักส้มปล่อย น้ำฝักส้มปล่อยนี่มีค่าความเปรี้ยวนะครับ ขอดานเนี่ยมีค่าความเค็ม เราเปรี้ยวกับเค็มมาฆ่ากันโดยการใช้เชื่อมโยงด้วยกาวขอระดานให้กาวกระถิน กาวกระถินเนี่ยวิธีการทำเนี่ยเราจะไปละลายน้ำร้อน คือทุบละเอียดละลายน้ำร้อนก็เอากาวกระถินเนี่ยมาลงผสมอยู่ในนี้ จะมีกลิ่นเปรี้ยวๆนิดนึงเพราะว่ามันเป็น น้ำฝักส้มปล่อย มีค่าความเปรี้ยว มันก็เลยเปรี้ยวกลิ่นจากเปรี้ยวๆนิดนึง ครับปุ๊บเราก็จะ หันมาดู ชิ้นงานของเราตัวนี้ นะครับ เนี่ยที่ครูจะไม่ล้างออกตัวนี้ครูจะใช้คำว่าเช็ดออกนะครับ เช็ดออกครูก็จะใช้สำลีนะครับเช็ด ครูจะเตรียมกันนะนะ แล้วเนี่ยนะฮะ สามอย่างเนี่ยเขียนลงไป วิธีการเขียนเราก็เขียนลงไปธรรมดานี่แหละ ไม่ใช่ครับตัวน้ำยาที่เราจะเขียนเราเขียนเนี่ยเราเคลือบไปกันไม่ให้ทองติด ไม่ใช่ไม่ใช่เราปิดทองเรากันไม่ให้ทองติด แต่ไอ้ตัวนี้ดิจะทำให้ทองติดก็คือตัวเนี้ย เหนียวเหนียวเนี่ยเช็ดลงไปในเนี้ยพอเราเช็ดลงไปเนี่ยมันจะ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีความเหนียวอย่างรักเนี่ยนะ เขาก็จะเช็ดลงไปในนี้ แล้วเราเช็ดไปให้ทั่วนี้ แล้วเราก็จะเอาเอามาอีกสักชิ้นหนึ่ง นี่จะทำให้ดูในเวลาทำงานจริง เราก็จะเอาตัวนี้มาถอนรัก เราเรียกถอนรักนะครับ นะฮะเราถอนรักเสร็จปั๊บเห็นไหมครับทองคำเปลวที่เขาไปลงหน้าหน้าทองอันนี้แหละ เนี่ยทองคำเปลวนี่แหละ มันจะละเอียดมากนะครับเป็นทองคำแท้ๆนะครับ ที่ส่วนมากคนก็จะไป อ่าจริงๆแล้วทองเนี่ยเป็นทองที่เราใส่กันนี่แหละ ที่คนซื้อไปใส่กันนี่แหละแต่นี่เขาตีแบรนด์ ทำงานราคาจะสูงมาก อะไรรุ่นน้ำเนี่ย เห็นไหมครับ เราก็ปิดแล้วเห็นไหม เดี๋ยวครูขอ เราก็จะใช้ สำลีนะครับ การลายรดน้ำก็คือเอาน้ำเนี่ยไปลดลงไปในลายงานเรานี่แหละ เห็นไหมลายรดน้ำลดไหมลดจริงๆเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย น้ำก็จะทำปฏิกิริยากับหอระดานนะครับ หอระดานที่เราเขียนไว้เนี่ยมันก็จะโดนน้ำปั๊บเนี่ย ครับ ง่ายไหมครับ
ง่ายค่ะ
<laughs>
มีวิธีค่อนข้างที่ยุ่งยาก
ยุ่งยากนิดนึงแต่ว่าการยุ่งยากเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ความคิดทีแรกอยากให้เยาวชน คนเมืองเพชรสนใจงานช่างมากๆ เพราะว่าเรามีโอกาสดีกว่าคนอื่นเขาเรามีเขาเรียกว่าเรามีองค์ความรู้อยู่ในท้องถิ่น เรามีเขาเขาเรียกเรามีคุณค่าอยู่ในในตัวเราแล้วในจังหวัดเราทำไมเราไม่สนใจกันล่ะความจริงถ้าเราสนใจเนี่ยไอ้ตัวนี้ละมันจะทำให้พวกเราเนี่ยจะมีชื่อเสียงอย่างน้อยเป็นงานอดิเรกสามารถไปพูดคุยได้ว่า ว่าเอ้ยเนี่ยเราเคยเรียนรู้เกี่ยวกับตระกูลช่างเมืองเพชร ช่างเมืองเพชรเนี่ยมีหลายช่างมีช่างปูนปั้นช่างแกะสลักช่างลายรดน้ำช่างเขียนลายไม้มุกช่างปูน
รู้สึกยังไงกับเยาวชนรุ่นหลัง
ก็ที่บอกแล้วมีความประทับใจว่าถ้าเยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้เนี่ย กูจะ นอนตายตาหลับดีกว่าพูดแน่ๆเลยก็คือว่ามันจะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ระหว่างรุ่นสู่รุ่น ไม่จำเป็นต้องเป็นเชื้อสายเป็นคนอื่นๆก็ได้ แล้วสามารถทำกันได้อย่างเช่นอาจารย์ทองร่วงเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมากมายเลย จะเป็นตระกูลบุญประเสริฐจะเป็นตระกูลเอมโอจะเป็น คนข้างๆบ้านก็มาเรียนรู้แล้วก็มาทำงานด้านนี้ ทุกคนเป็นจากอาจารย์ทองร่วงเห็นไหมอาจารย์ทองร่วงเนี่ยจริงๆแกไม่ได้คนเพชรด้วยซ้ำแต่แกเป็นคนบ้านเกื้อกอง แต่แกมาอยู่เพชรบุรี ลูกเกิดก็เพชรบุรี ก็คือแกมาอยู่ที่เพชรบุรีตั้งจนชีวิตแกเสียที่นี่ แกถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับลูกเยาวชนรุ่นหลานของคนเมืองเพชร อย่างที่บอกว่าภูมิใจยังไง ถ้าคนเมืองเพชรได้เรียนรู้แล้วทำได้ ครูก็ภูมิใจอยู่แล้ว นะครับ
เรียบร้อย